รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดสวิตช์บนขวานะครับ ให้กับ Garmin Forerunner สองสามห้า เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้าที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดฟิล์มกระจกนะครับ ให้กับลูกค้าตามที่ได้แจ้งก่อนที่ส่งมานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวพลิกให้ดูนะครับว่าเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือปุ่มกดบนขวานะครับ นี่นะฮะ กดสั่งงานได้ตามปกตินำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ นี่นะฮะทำงานได้ตามปกตินะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ ยินดีให้บริการนะครับ ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมนะครับ ส่วนเครื่องนี้สาเหตุที่ ปุ่มสวิตช์บนขวาชำรุด เพราะว่า ตัวสกรีนหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ หลุดลอกนะครับ ก็เสื่อมอายุการใช้งาน ก็เลยส่งผลให้เหงื่อ เข้ามาที่ตัวสวิตช์ชำรุดนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยกลับมา กดสั่งงานได้ตามปกติต่อสายชาร์จนะครับ ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ